เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอก่อน นะครับ จะได้ชุด นี่ gift set เลยนะครับ เด็ก อ่ะอะไรต่อไปครับพี่จอตัวแทน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอ่าจะรับว่าไปตามฐานเมื่อกี้บอกไว้บัตรอยู่ไหนเอา ฟองยาวยาวจริงอ่ะ เรียบร้อยมองมองกล้องหนูมองกล้องลูกมองกล้องมองกล้อง หนึ่ง
ได้สับจับมาเขียนนะคะซิปนะใช้คำว่ากระซิบนะคะ แล้วก็บอกต่อกันพี่สองค่ะแถวสองแถวสองห้าคน แถวสามค่ะคุยกับพี่เลยอ่ะเดี๋ยวพี่แนะนำตัวก่อนนะคะพี่จอยนะคะพี่บาสนะ
โลกร้อนค่อนโลกช่วยลดโลกร้อน
นั่นเห็นไหมคะ
จำภาพด้วยนะว่าภาพไหน อ่า ให้แล้วไงแล้วเดี๋ยว